สุดสวยพี่อยากได้กรอบเต่าสักใบหนึ่งอ่ะ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
อืม
อุ้มไหนคะพี่ใบไหน
เอาเอาอันนี้ก็ได้จ้ะ
นี่
โอ้ อันนี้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 อีกอันก็ได้จ้ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
โอ้จ้าจ้าอืม
นี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อืมอันนี้เท่าไหร่มาจ๊ะ
อันนี้สี่พันค่ะอันนี้สี่พันห้าค่ะ
สี่พันสี่พันห้าเอาต้องเอาใบแพงอันนี้ขอราคาพิเศษสำหรับพี่หน่อยได้ไหม
เอองั้นห้าพันห้าเลยค่ะสำหรับพี่เอ
สำหรับน้องหลิงหลิงเนี่ยพี่ให้ได้อยู่แล้วแหม
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ห้าพันห้าใช่ไหมห้าพันห้าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
หนึ่ง เอาไปหกพันไปหกพันเลยจ้ะไม่มีเศษไม่มีเศษโอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ว่านี้ มันต้องมีเหล่า ขาวโบก
กลับเลย
เดี๋ยวก่อนเอาก่อนก่อน
ชาติ แลนเจ้าทั้ง